สำหรับประเด็นข่าวทางราชสำนักไทยที่น่าสนใจในวันนี้ เมื่อในทุกๆประเด็นที่เกี่ยวข้องกับทางราชสำนักไทยนั้นยังคงได้รับความสนใจและการจับตามองจากประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งในขณะนี้ก็ยังได้รวมไปถึงประเด็นในหัวข้อข่าวต่างๆ ทั้งข่าวลือข่าวจริง ข่าวกอสซิป ซึ่งยังคงเป็นปรากฏการณ์ที่ได้มีมาอย่างยาวนาน และสำหรับอีกหนึ่งประเด็นข่าวที่น่าสนใจ ซึ่งก็ดูเหมือนกับว่าจะเป็นอีกหนึ่งประเด็นข่าวกอสซิปกันในวงเล่าซะมากกว่า แต่ถึงอย่างไรก็ตามเรื่องนี้ก็ยังคงได้รับความสนใจอยู่ดี เมื่อในวันนี้อาจารย์สมศักดิ์เจียมธีรสกุลเขาได้เปิดประเด็นนี้ขึ้นมา เรื่องนี้เอาไว้คุยกันในวงเล่า เพราะมันหาหลักฐานไม่ได้ เล่าให้ฟังเล่นๆก็แล้วกัน สมัยที่เสี่ยยังไม่ได้เป็นใหญ่ มันนานเหลือเกิน พ่อก็อายุยืนจัง เสี่ยมีปัญหาทางด้านการเงิน ต้องคอยหามาใช้ ทั้งเรื่องผู้หญิง เรื่องค่าใช้จ่าย ที่เสี่ยเป็นคนมือเติบ เครื่องบินขึ้นขึ้นลงลง ชีวิตในต่างประเทศ เรียกว่าเศรษฐี เมืองไทยยังไม่ค่อยกล้าใช้ แล้วเงินสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ก็ไม่ได้อยู่ในมือเสี่ย พอขึ้นเป็นใหญ่ถึงรีบโอนเข้าชื่อตัวเอง เสี่ยใช้ลูกน้องประเภทสีกากี คุมพวกบอลและเงินพวกใต้โต๊ะบ้าง แมวให้ใช้บ้าง ชุมพลถึงได้รับฉายาแบกแมน มือกระเป๋า เรียกว่าแหล่งเงินของเสี่ยไม่ค่อยชั้นสูงเท่าไหร่ และการค้ามนุษย์ก็เป็นแหล่งรายได้อย่างหนึ่ง เพราะเหยื่อเป็นคนต่างชาติ และห่างหูห่างตาผู้คน ซึ่งก็แน่นอนว่าเรื่องเล่าในวงเล่าทำนองนี้ ซึ่งเกี่ยวข้องกับทางราชสำนักไทยนั้น ได้มีมาอย่างยาวนานแล้ว เพราะถ้าตราบใดเรื่องราวภายในราชสำนักไทย ยังคงเป็นความลับ ไม่มีการเปิดเผยข้อเท็จจริง ในหลายๆด้านให้ประชาชนได้รับรู้ และเรื่องราวทั้งหมดนี้เอง ซึ่งก็ยังคงเป็นตำนาน และเป็นนิทานเรื่องเล่าที่ได้มีการเผยแพร่กันอย่างกว้างขวาง ถึงแม้ว่าข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลนี้ จะเป็นความจริงหรือไม่เป็นความจริง หรือไม่อย่างไร แต่นิทานเรื่องเล่าทั้งหมดนี้ก็ยังคงได้รับความสนใจ และเป็นเรื่องที่ทุกคนนั้นอยากจะรู้ เพื่อเป็นตำนานของการเล่าขานต่อไป มาต่อกันที่อีกหนึ่งประเด็นข่าวทางราชสำนักไทยที่น่าสนใจในวันนี้ เมื่อตำนานและเรื่องเล่าของทางราชสำนักไทยนั้นได้ผ่านพ้นไปแล้ว กับอีกหนึ่งประเด็นข่าวทางการเมืองที่น่าสนใจในวันนี้ ซึ่งก็ยังคงมีความเชื่อมโยงกับตำนานและเรื่องเล่าในวงเล่าเกี่ยวกับทางราชสำนักไทย ซึ่งอาจารย์สมศักดิ์เจียมธีรสกุล เขาได้เปิดประเด็นเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้ว โดยเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาทางช่อง YouTube ของคุณจอมเพชรประดับ ได้มีการสัมภาษณ์และพูดคุยกับอดีตพลตำรวจตรีปวีณพงศ์สิรินทร์แบบฉบับเต็ม และพวกเขาก็ได้พูดคุยกันในหลายๆประเด็นซึ่งเกี่ยวข้องกับประเด็นทางการเมืองเอาไว้ได้อย่างน่าสนใจมากอีกด้วย และสืบเนื่องมาจากการพูดคุยในวันนี้เองซึ่งเป็นการพูดคุยในหัวข้อเกี่ยวกับวันลี้ภัยโลกและชีวิตของผู้ลี้ภัยไทย และอดีตพลตำรวจตรีปวีณ พงศ์สิรินทร์และคุณจอมเพชรประดับเขาก็เป็นอีกหนึ่งในผู้ลี้ภัยไทยที่ต้องประสบพบเจอชะตากรรมที่เลวร้ายอันนี้อีกด้วยการลี้ภัยของพลตำรวจตรีปวีณ พงศ์สิรินทร์อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดอดีตตำรวจฝีมือดีที่ได้ทำคดีค้ามนุษย์โรฮิงญาจนเป็นเหตุที่ทำให้เขาต้องโดนอำนาจรัฐราชการไทยนี่แหละล็อกเป้าเขาเอาไว้เพื่อกำจัดขอบเขตชีวิตของเขา และเพื่อแสวงหาผลประโยชน์เข้าตัวเองและพวกพ้องอย่างน่าไม่อายฟ้าดินและบุคคลที่เป็นเครือข่ายเหล่านี้น่ะหรอเป็นเหล่าบรรดาเครือข่ายชนชั้นสูงผู้รากมากดีที่พวกเราเราท่านๆเห็นกันอยู่นั่นแหละตั้งแต่องคมนตรีนายกรัฐมนตรีผบตร ไปจนถึงผู้นำชั้นสูงสุดคนเหล่านี้ล้วนอยู่เบื้องหลังการค้ามนุษย์โรฮิงญาแทบจะทั้งนั้นและเรื่องราวทั้งหมดนี้เอง จึงได้กลายเป็นเส้นทางชีวิตที่แตกสลายของพลตำรวจตรีปวีณ พงศ์สิรินทร์จนเขาต้องมาเริ่มต้นชีวิตใหม่เป็นผู้ลี้ภัยในประเทศออสเตรเลียจวบจนทุกวันนี้ และหลังจากที่ข่าวนี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไปซึ่งก็แน่นอนว่า ประชาชนชาวไทยคอการเมืองหลายฝ่ายนั้นพวกเขาต่างก็ให้ความสนใจโดยที่พวกเขาก็ได้รีบเข้ามารับฟังถึงเรื่องราวต่างๆนี้กันในทันที อีกทั้งอาจารย์สมศักดิ์เจียมธีรสกุลเขาก็ไม่พลาดที่จะได้เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องนี้ ตั้งแต่นาทีที่สิบห้าเป็นต้นไปวชิราลงกรณ์ติดต่อปวีณให้มาทำงานที่วังติดต่อผ่านสถิตพงษ์สุขวิมลแต่สุดท้ายปวีณขอทำงานการค้ามนุษย์ต่อท่าทีของคนที่มาติดต่อปวีณเปลี่ยนไป แสดงว่าต้องการเอาตัวเข้าวังเพียงเพื่อควบคุมเท่านั้นและหลังจากที่คลิปวิดีโอนี้ของคุณจอมเพชรประดับได้ถูกเผยแพร่ออกไป ซึ่งก็เรียกได้ว่าประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายนั้นพวกเขาต่างก็ได้รีบเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์และให้กำลังใจอดีตพลตำรวจตรีปวีณถึงเรื่องนี้กันในทันที ตำรวจอย่างท่านปวีณหายากมากๆขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ความจริงที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาโดยที่ความจริงในขณะนี้กลับกล่าวถึงไม่ได้เลยและจะต้องถูกชี้โทษโดยผู้มีอำนาจในรัฐไทยที่มอบให้กับประชาชนชาวไทยอยู่ตลอดเวลาและมันเป็นเรื่องที่ไม่สมควรที่จะต้องทำกับคนไทยด้วยกันแบบนี้ใช่หรือไม่ เรื่องราวของอดีตพลตำรวจตรีปวีณไม่ต่างจากนิยายแต่เป็นความจริงที่เกิดขึ้นกับคนดี และเรื่องราวทั้งหมดนี้เองซึ่งก็เป็นแค่เพียงการแสดงความคิดเห็นจากประชาชนชาวไทยแค่เพียงบางส่วนเพียงเท่านั้นและสำหรับเรื่องราวของอดีตพลตำรวจตรีปวีณจะมีมูลความเท็จจริงอย่างไรซึ่งเรื่องนี้ก็คงจะต้องติดตามกันต่อไปแบบอย่ากระพริบตา มาต่อกันที่อีกหนึ่งประเด็นข่าวทางการเมืองประเด็นสุดท้ายที่น่าสนใจในวันนี้หลังจากที่คุณชัชชาติสิทธิพันธ์เขาได้ลงนามคำสั่งกรุงเทพมหานคร เปิดเจ็ดสถานที่ไฟเขียว ให้มีการชุมนุมได้อย่างสันติ หลังจากที่สัญญาณประชาธิปไตยของประเทศไทยในขณะนี้ ได้มีสัญญาณที่ดีขึ้นอย่างชัดเจน และสำหรับเงื่อนไขนั้น หากทางม็อบพาดพิงถึงใคร ก็คงจะต้องรับผิดชอบความผิดกันเอาเอง โดยได้มีการเปิดเจ็ดพื้นที่ดังนี้ หนึ่ง ลานคนเมืองเขตพระนคร สอง ศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานคร ไทยญี่ปุ่นเขตดินแดง สาม ที่สาธารณะ ใต้สะพานรัชวิภา ใกล้ซอยวิภาวดีรังสิต สามสิบหก เขตจตุจักร สี่ ลานจอดรถหน้าสำนักงานเขตพระโขนง ห้า ศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา เขตมีนบุรี หก ศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติเขตทุ่งครุ และ เจ็ด สวนมณฑลภิรมย์ เขตตลิ่งชัน และสิ่งที่น่าสนใจมากไปกว่านั้นก็คือ เมื่ออาจารย์สมศักดิ์เจียมธีรสกุล เขาได้ออกมาวิเคราะห์และตั้งข้อสงสัยว่า งานนี้ไม่มีสนามหลวง เหมือนในทุกๆครั้งที่ผ่านมา โดยเขาได้ตั้งข้อสันนิษฐานว่า คงจะอ้างว่า กระทบกระเทือนต่อความมั่นคงของชาติ ซึ่งเรื่องนี้ก็เท่ากับว่าวชิราลงกรณ์คงจะไม่ชอบหรืออย่างไร ถึงต้องการที่จะเก็บสนามหลวงเอาไว้ใช้ เป็นสนามส่วนตัว อีกทั้งคุณชัชชาติก็ไม่กล้าที่จะแตะต้องเกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งก็แน่นอนว่าหลังจากที่โพสต์นี้ของอาจารย์สมศักดิ์เจียมธีรสกุลนั้นได้ถูกเผยแพร่ออกไป เหล่าบรรดาประชาชนชาวไทยหลายฝ่าย พวกเขาต่างก็เสียงแตก อีกทั้งพวกเขาก็ได้รีบเข้ามาถล่มอาจารย์สมศักดิ์เจียมธีรสกุลกันในทันที เพราะในขณะนี้คงจะไม่มีใครที่อยากจะนำเรื่องของคุณชัชชาติ มาเชื่อมโยงเกี่ยวกับเบื้องสูงในเวลาที่ไม่สมควรเช่นนี้ และการกระทำเช่นนี้ของอาจารย์สมศักดิ์เจียมธีรสกุลก็เหมือนเป็นการกดดันคุณชัชชาติไปในตัวอีกด้วยทำไมต้องตามใจแกวะเจียม นี่งานเขา เขาต้องดูแลรับผิดชอบ ไม่ใช่พูดพล่อยๆ ไม่รับผิดชอบอะไรแบบแก ถ้าต้องเทรดระหว่างชัชชาติกับเจียม ดิฉันเลือกอาจารย์ ชัชชาตินะคะ เขาบอกแล้วว่าดูความเหมาะสม และขอบเขตที่เขาทำได้นะคะ ต้องดูข้อกฎหมายด้วย นี่เลือกคุณวิโรจน์ก็ด้วยเหตุผลนี้ แต่พอเป็นคุณชัชชาติ เขาก็พยายามในเวของเขา ไม่โฟกัสที่ใดที่หนึ่ง เน้นให้ประชาชนมีสถานที่ที่แสดงออกได้ นี่ว่าเขามีแมปที่ใหญ่มากนะ ปล่อยเขาทำงานไปเถอะ ไปกดดันนายกให้เข้าสภาก่อนไหมคะจุดนี้ มีผู้นำแบบอาจารย์เจียม ลูกน้องตายหาหมด เข้าใจว่าอยากให้สู้ตรงๆ และผลเป็นไงครับ อาจารย์เองก็ยังกลับไทยไม่ได้เลย คนกรุงเทพเลือกแล้วว่าต้องการผู้ว่าประมาณนี้ ซึ่งอาจารย์ก็ต้องเคารพผลการเลือกตั้งด้วยนะคะ และทั้งหมดนี้เอง ซึ่งก็เป็นแค่เพียงการแสดงความคิดเห็น จากประชาชนชาวไทยแค่เพียงบางส่วนเพียงเท่านั้น อีกทั้งในวันนี้ ในขณะที่ผลงานของคุณชัชชาติ ซึ่งก็เรียกได้ว่าสำเร็จอย่างโดดเด่น จนเป็นที่น่าชื่นชมอย่างมากอีกด้วย ซึ่งแน่นอนว่าประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายในขณะนี้ ทุกคนต่างก็ปลาบปลื้ม และมีความพอใจในตัวเขากันเป็นอย่างมาก และสำหรับอีกหนึ่งผลงานที่น่าประทับใจ สำหรับคุณชัชชาติในวันนี้ก็คือ เขาได้ออกมาช่วยเหลือประชาชนชาวกรุงเทพมหานคร ในการฟื้นฟูผู้ค้าของสำนักงานตลาด หลังจากที่พวกเขาได้รับผลกระทบอย่างหนัก จากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยได้มีการปรับลดค่าเช่าแผงค้าจำนวน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา สาม เดือน อีกทั้งเขาก็ยังได้ตั้งนโยบายลดดอกเบี้ยในสถานธนานุบาล หรือโรงรับจำนำของกทม ในอัตราเงินต้นไม่เกิน ห้าพัน บาท โดยมีอัตราดอกเบี้ยร้อยละสิบสตางค์ต่อเดือน จำกัดวงเงินไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ต่อหนึ่งราย ต่อหนึ่งโรงรับจำนำในกทม อาจจะไม่เยอะนะ แต่นี่เป็นสิ่งที่จะช่วยประคองในช่วงเวลาที่ยากลำบากตอนนี้ และหวังว่าหลังจากนี้ไปเศรษฐกิจอาจจะดีขึ้น และทั้งหมดนี้เองก็เป็นแค่เพียงคำกล่าวบางช่วงบางตอนของคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ที่น่าซาบซึ้งใจและกินใจใครหลายๆคนเป็นอย่างมาก และในขณะนี้เขาก็ได้กลายเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่เป็นขวัญใจคนยากคนจนในยามยากไปซะแล้ว และเรื่องราวทั้งหมดนี้เองซึ่งก็คงจะต้องติดตามกันต่อไป และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้